สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ พาน้องพอดีมาชมวิว นี่ครับ ที่ถนนเลียบชายทะเลชลบุรีครับ เอ้าเขามันหักแล้วลูก พอดี ทำไมเขาหักแล้ว <laughs> ควายสีสี โอ้ทำสวยเนี่ย ขึ้นขี่ควายไหม เดี๋ยวน้องพอดีขี่ควายครับ นี่ ไม่เอาพอดีขึ้นขี่หลังควายได้ไหม เดี๋ยวขี่หลังควายให้ดู โอ้ ควายตัวใหญ่เนี่ย
โอ้โหเอาขาขึ้นไป
นี่เหมือนขี่ที่บ้านปู่ไหมลูก
จับนี่ อย่ามาจับนี่สิมันก็ไหลสิจับตรงนี้
นี่ขี่หลังควายครับ นี่ครับ
ไม่เห็นหน้าควายเลย
น้องพอดีมาขี่หลังควายยังไงลูกสนุกไหม
พ่อหลบสิ ยี่ห้อใหม่ยี่ห้อดังที่คุณไม่สามารถใช้งานได้แล้วมา ห้าอะไร แลกกับทางเราได้นะคะ หรือจะแลกเป็นเงินสดก็เป็นเครื่องละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาท
ไปลงมาเนี่ย นี่เจ๋งไหม
รองเท้าหลุด
เอาหลุดแล้ว <laughs> ไป ไปแล้ว อึ๊บ ไอ้ ดูตัวอื่นไหมลูก มีหลายตัวนะ มีควายหลายตัวเลยครับ ชมบรรยากาศที่สวยครับ
นี่
เอาไปขึ้นข้างหลังเดี๋ยวมันดีดเลยลูก เดี๋ยวพี่ควายดีด ดีดนะ <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมียลูก ไปดิ ดูตรงไหนว่าเป็นตัวผู้ <laughs>
เสียบดาว
ไม่ดี
นี่ว่าดีไปยืนตรงนู้นลูก เร็วชลบุรี
ชลบุรี พาไปชมชายเลนครับ น้ำลงครับ ครับ น้ำลง น้ำแห้ง มาหาหอยแครง นี่ คนกับมาหาถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปสวยๆ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เจ้ากับพาลูกหลานมาเที่ยวครับผม เมื่อวานไปเที่ยวชลกรุงเทพวันนี้มาเที่ยวชลบุรีครับ ลมแรงนะครับ แว่นตากับพ่ใส่ ไงลูกแกไหม ไปไป ไปเร็วไปนั่งถ่ายรูปก่อน พาน้องพอดีมาถ่ายรูปครับ ชมบรรยากาศสวยๆที่ชายทะเล
เมื่อไหร่จะได้เวลาแรงเดี๋ยวมันก็ปิด เดี๋ยวมาแรง
นี่ครับอุ้ยตัวอะไรลูก ฮะปูอู้มีปูเยอะจังอ่ะ นี่ครับปูเต็มเลยครับนี่ อู้ปูหมดเลยนะแม่ ไอ้ดี
นู่น
ใช่เป็นปูหมดเลยครับ ปูอ่ะ
งูปูเยอะอ่ะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยปูหมดเลยอ่ะ
สองสาม
ระวังหล่นนะ
ปาดปูขึ้นหลายเลย
ร้อยตัว เยอะ
โอ้ใช่หมดเลย ปูเต็มหมดเลยหนู เนี่ยครับเป็นจุดดำๆนะครับ
อะไรอ่ะ
ปูหมดเลยนี่
ปูแป้นเหรอ
ฮะปูแป้นเหรอ จักเดี๋ยวมูจาเพื่อน
เยอะนู่นนู่นก็มี
<laughs> จักปูยัง แต่ว่าหลายเลีย
โอ้โห
อ๋อเนี่ยมาดูมันไต่ลูกเห็นไหม
เยี้ยเลย
แม่นู่นก็มีนู่น
นี่ครับ มีคนมาหาหอยครับ เอาขายันไปยันไป พอดีปูเยอะจริงนะ
ตรงนี้ก็มีเหรอ
ใช่ครับปูเยอะมาก นี่น้องพอดีมาดูปูครับ ปูเต็มไปหมดเลย บรรยากาศที่สวยครับลมกับแห้งๆ เฮ้ยพอดีก็เห็นไหมลูกนะ เออพี่เขาเอาขา ถีบไปถีบไป เอาขายันไป เดี๋ยวไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ต่อครับ สำหรับคลิปนี้เขาจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายบายสวัสดีค่ะ ทำไมเรียแก่ไม่ได้
<laughs> อยากไปฮาร์เบอร์แลนด์ล่ะ
ตานะเข้าตาสั่ง เออ